ผมยาวมากเลยยืมหมวก marketing ผมมาใส่นะครับ มันดีมากเลยผมไม่ต้องเล่นไปก็จับปิดหัวเหม่งไปนะครับ สวัสดีครับนี่เราจะต้องอยู่กันชั่วโมงหนึ่งเลยนะฮะ ผม โอเค ผมไม่อยากจะดูหน้าคุณ ผมรู้ว่ามันทรมานมากเลยนะเนี่ยขนาดผมใส่สูทคุณก็เหนื่อยมากเลยนะครับปรบมือให้กับมาสคอตทั้งสองคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่พวกเราตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นวันที่เราจะได้เล่นเพลงที่ ผมแต่งให้กับบริษัท Q House และก็ทุกๆคนนะครับที่เป็นลูกบ้านวันนี้ ซึ่ง ผมชอบ4เพลงนี้มากเลยนะแต่ว่าไม่เคยได้เล่นที่ไหนเลยนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกในโลกเลยที่เราเล่นนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ Q House นะครับที่ทำให้เกิดโปรเจกต์ดีๆอย่างนี้นะครับ วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์จริงๆนะครับเราตื่นเต้นมากว่าจะเล่นผิดหรือไม่นะครับ มีใครเคยฟังไหมครับเพลงของ Q House มี2ท่านนะครับ โอเคไม่เป็นไรเราถือว่า <laughs> มาฟังพร้อมกันนะครับเพลงแรกชื่อเพลงว่าหัวใจนะครับเพลงนี้ ใครเคยได้ดู MV โอ้โหเคยฟังก็2คนและ MV จะขนาดไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรเรามาฟังกันก่อนครับเกี่ยวกับความรักความรู้สึกที่อยู่ในบ้านของเราโดยที่มันอาจจะไม่ได้พูดออกมาครับลองฟังดูครับ มันต้องขึ้นด้วยเสียงหัวใจ มันฟังดูเหมือน 20th Century Fox อีกที ผมขอทำเสียงหัวใจผมขอทำเสียงหัวใจนะครับโอเค one two three four ไม่ได้ช่วยเลยตุ๊บตุ๊บ ตีใกล้ๆ เอ้หัวเหม่งไม่ออกเลยเว้ย ร้องไม่ช่วยร้องร้องไม่ช่วยร้อง
เพลงรักเพลงนี้ไม่มีเสียงแต่ฉันจะเขียนมันให้ฟัง วันที่ลมที่หัวใจฉันใช้มัน
เสียง cover นี่น่ารักมาก
ฟรี ในใจฉันมีเพลงขอให้เธอจงมองมันดีๆจะเข้าใจว่าฉันชอบเวลาที่เธอเข้ามาใกล้ๆจะเปลี่ยนจังหวะการเดินของหัวใจไม่ต้องใช้ทุกทำนองฉันก็รู้ว่ามันร้องเพลงให้ตามมา ฉันรู้สึกดีตอนที่เธอยิ้มให้ กันและเปลี่ยนอารมณ์ข้างในฉันให้ไว กว่านี่เป็นเสียงที่ต้องการต้องการ ทำนองที่เธอประสานไปด้วยกันรอหัวใจของเธอร้องเพลงคู่กับใจของฉัน
กำลังหาทางขึ้นอยู่
แม้เธอนั้น ไม่ได้ยินเสียงฉันขอเพียงเธอรู้สึกได้ถึงมัน จากที่ใจนี้จะรู้ว่า มันเต็มไปด้วยความรักข้างในนั้น
โอ้นี่เราแกะเพลงมาแน่นมาก
ในตาฉันด้วยเนื้อเพลงขอให้เธอจงมองมันดีๆจะเข้าใจ ว่าฉันชอบเวลาที่เธอเข้ามาใกล้ๆจะเปลี่ยนจังหวะการเดินของหัวใจไม่ต้องใช้ท่วงทำนองเธอก็รู้ว่ามันร้องเพลงแค่ข้างใน ฉันรู้สึกดีตอนที่เธอยิ้มให้ กันมันเปลี่ยนอารมณ์ข้างในฉันให้ไว ไวเกิดเป็นเสียงที่กังวานรอแต่ทำนองที่เธอประสานไปด้วยกันรอหัวใจของเธอร้องเพลงคู่กับใจของฉัน
สาวๆ
ใจของฉันโอบล้อมใจเธอเอาไว้ให้รักของฉันไปเคียงข้างกันรู้สึกดีตอนที่เธอยิ้มให้ กันมันเปลี่ยนอารมณ์ข้างในฉันให้ไว ไวเกิดเป็นเสียงที่กังวานรอแต่ทำนองที่เธอประสานไปด้วยกันรอหัวใจของเธอร้องเพลง คู่กับใจของฉัน
ขอบคุณมากครับ